สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะมาสอนทำกระทงนะคะ เป็นกระทงให้อาหารปลาข้าวโพดนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ จะทำกระทงจากอาหารปลาข้าวโพดนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีคัตเตอร์ค่ะ ถ้วยใส่น้ำนะคะ แล้วก็ฟองน้ำค่ะ แล้วก็อาหารปลาข้าวโพดนะคะ แล้วก็ อันนี้ตัดไว้เป็นบล็อกกลมๆเพื่อทำฐานนะคะ หรือใครจะใช้ถ้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่วัสดุที่เรามีนะคะ เพื่อให้ขึ้นรูปฐานของกระทงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อาหารปลานะคะ แตะไปที่ฟองน้ำนะคะ ไม่ต้องชุ่มมากนะคะ แค่พอเปียกค่ะ เดี๋ยว อาหารปลาจะละลายนะคะ นี่นะคะ เราก็ติด อย่างนี้นะคะ เพื่อทำฐานนะคะ ใช้น้ำเพื่อเป็นการยึดให้ ขนมปังอาหารปลาอันนี้นะคะ ที่ทำจากข้าวโพดนี้ติดกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำชั้น ที่2นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ให้เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ฐานของกระทงออกมาแล้วนะคะ เราได้ฐานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบของกระทงกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้แนนทำรอไว้แล้วนะคะ เราก็ คือเราจะใช้ อาหารปลานะคะ มาตัดผ่าครึ่งนะคะ แบบเฉียงๆนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาอาหารปลา มาประกบกันอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบ รูปหัวใจขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติด กระทงกันเลยนะคะ อันนี้แนนทำรอไว้แล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้กระทงขึ้นมาแล้วนะคะ 1ชั้นนะคะ อันนี้คือชั้นที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นที่2กันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้กระทงขึ้นมาแล้วนะคะ2ชั้นนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งใบไม้ดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ดอกไม้ตกแต่งกันนะคะอันนี้ดอกไม้เราก็ทำไว้แล้ว ดอกไม้เราจะทำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเราจะมาทำดอกไม้กันนะคะ นี่นะคะอันนี้คือดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งครึ่งนะคะ บีบให้แน่นๆนะคะ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะตัด ผ่าครึ่งดอกไม้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาวางตกแต่งกันนะคะที่กระทงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำติดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงเรานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ มีดอกไม้ตกแต่งนะคะ เราก็จะได้กระทงอาหารปลาอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาสอนทำรูปแบบใหม่ๆนะคะ ทำได้อีกหลายรูปแบบเลยค่ะ ทำเป็นตัวการ์ตูนก็ได้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ